ครับ มาเบิ่งเขาเจ้า มาพบกับนายฮ้อยท๊อปพาชมควาย มื้อนี้สิพามาเบิ่งเขาแทงสนเขาควายน้อยนะครับเด้อ เก๊กหล่อๆ เด้อ เก๊กหล่อเด้อ ข่อยถ่ายวิดีโอ เพิ่นสนเขาควายน้อยครับผม ควายเถิกบ่พ่อ ฮะ ควายเถิกบ่ ควายแม่ แม่นาง แม่นางน้อยนะครับเด้อ เพิ่นมาซื้อไป ยังบ่ได้สนเขาเทื่อ ควายหลายครับตัว สนคาคอกเลยครับ อยู่ปานหยังบ่บาด
ดึง ดึงไว้ ดึงไว้โลดนะ โอ้ มันบ่ล้มดอก ดึงนั่นน่ะ
มันมื่นนี่นะ
<laughs> เก่งแท้ สองคนเลยบ่
มันกวากมันเข้าเดี๋ยวนี้
พอดีได้งามเนาะ
เราเลี้ยวใส่ตัวนี้เลย
ป๊าด ควายมีแต่แม่อ่างใหญ่ๆ ตัวนี้ก็สิประมาณ 135 ตัวนี้ ความสูง โอ้ มีแต่ควายงามๆ ครับ นี่ควายดอน ควายดอนสามสี่ตัว
หยัง
โอ้ เฮ็ดมืออาชีพขนาดนั้นพุ่น
เออ เอาขึ้นนี้เลยบ่ จมขึ้นนี้เลย ยกขึ้นเลยบ่ โอ้ย จูงไปพุ่นละ
โอ้ มันสิไปให้ได้บ่
เอ้ย เอาเชือกมาใส่แล้วก็ไปละบาด
บ่
ไปก็ดึงแม่นไป ไป
ค่าสนเขานี่จักบาทตา
ตัวละขวด
ตัวละขวด <laughs> ขวดใหญ่หรือขวดน้อย
โอ้ย ขวดใหญ่หมดแล้วเนาะ
โอ้ ขวดใหญ่ติ
เขาให้ตัวละ 100 แล้วแต่อันบ่ได้ยาก
สนเขาตัวละ 100 นะครับเนาะ มาตรฐานตัวละ 100
กันก็บ่ได้สัก
เมาหนึ่งบ่หลายดอก เมาเดียว
เมาเดียวติ เมาเดียวนี่บ่ กว่าสิเมานี่ก็หลายขวดอยู่ติ
<laughs>
อันนี้บ่แม่มันน่ะ โอ้ นี่เด้อครับเด้อ แม่มัน แม่ของควายน้อยตัวนี้
อย่า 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 อย่า
มันยอม
แม่มันสูงประมาณ 135 ขึ้นครับ มานจักกัน มันมานบ่พ่อ มานจักเดือนเนอะ ประมาณจักเดือนควายตัวนี้
ท้องมันติ
แม่น
โอ้ย เดือนมิถุนา
เดือนมิถุนาคลอดเนาะ
เออ
แต่เดียวเนี่ย ตะกี้จนจะละห้าหกเจ็ดโต แต่คนมันเอาเฮ็ดบ่บินมันเหี่ยนี่ข้างหนึ่ง แค่อันที่ควายสิงามบ่งาม
ถ่ายเขาดอนนะ เขาจะให้เขาดอน
สิพามาเบิ่งกัน
แม่สาวหรือแม่มัน
ควายดอนนะครับเด้อ ควายดอน
แม่น
โอ้ ตอนนั้นแม่สาวบ่นะ
เออ
ตัวนี้แม่สาวติ
นั่นแม่สาว
โอ้ย เนี่ย อันนี้ควายดอนครับผม งามครับควายเพิ่น มีแต่ตัวอ่างดีๆ อันนี้ควายบ้าน ดื่อศรีคันไชยเด้อครับเด้อ นี่ควาย อันนี้ก็ควายดอน ควายเผือก งามครับ ควายแต่ละตัวของเรา มีแต่ตัวอ่างใหญ่ๆ ครับ สูงร้อยหลักสามขึ้น มีแต่น้ำใหญ่ๆ ครับ ของเกษตรกรบ้าน ดื่อศรีคันไชยเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อ ฝากติดตามผมแหน่ เพื่อให้ผมได้ทำคลิปต่อๆ ไปนะครับเนาะ ผมก็มือใหม่ครับ มือใหม่หัดถ่าย หัดเฮ็ดยูทูบใหม่ๆ ครับ ยังบ่เก่งปานใดเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับผม